สวัสดีค่ะ มโน Channel แปดแปดแปด ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันอาทิตย์แต่มโนไม่หยุด ยังทำงานค่ะ วันนี้มโนจะแวะมาเอาอาหาร ผักไทยที่สั่งไว้เป็นบางอย่างนะคะ ในร้านไทยก็มาชมกันค่ะ แต่ที่นี่ขอบอกไว้ก่อนเป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารเล็กๆ แล้วเขาก็รับผักไทยมาขายให้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้มโนเดินทางด้วยจักรยานค่ะ เราจะปั่นจักรยานไปดูกันค่ะว่า เออ ร้านผักอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆในเมืองก็จะเงียบเหงาหน่อย เพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ช่วงนี้ดอกไม้เยอะมากค่ะ ที่นี่เขาก็จะปลูกดอกไม้แบบนี้ค่ะ แล้วที่เมืองที่มโนอยู่ยังมีต้นไม้ที่ มีใบเป็นสีขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง ช่วงนี้ก็มีการเลือกตั้ง ในจังหวัดที่มโนอยู่นะคะ มาเราไปดูต้นไม้ ที่มีใบเป็นสีขาว ตอนนี้ก็คือยัง ยังไม่ใบยังไม่ออกเยอะค่ะ เพราะว่ายังเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนใบ ยังไม่ใช่ ฤดูร้อนซะทีเดียว แต่ก็จะมีให้เห็น เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือต้นที่ใหญ่ เห็นไหมคะ ใหญ่มาก น่าจะหลายปีอยู่นะ อันนี้คือเป็นต้นเล็กๆ เป็นลูกของเขาที่แยกออกมา ที่เกิดขึ้นมาใหม่ อันนี้ค่ะ อันนี้คือ เป็นต้นไม้ที่มีใบเป็นสีขาว เดี๋ยวลองให้ใบใหญ่กว่านี้สักหน่อย เดี๋ยวก็จะเห็นความสวยงาม นี่ค่ะกำลังกำลังเริ่ม ผลิใบอ่อนๆออกมาแต่ยังยังคงคงเป็นสีขาวนะคะ ด้านบนจะเป็นสีเขียวแต่ด้านใต้ ใต้ของใบจะเป็นสีขาว อันนี้เป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติจัดสรร เห็นได้ชัดเลยค่ะ อันนี้ยังใบยังอ่อนอยู่ แต่เขาก็จะมีดอกนะคะ จะมีดอกแต่จะอยู่บนต้นใหญ่ๆ อันนี้คือต้นเล็ก ยังไม่ออกดอก เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ชนิดนี้ที่ออกดอกจะเป็นเป็นสียังไง เป็นแบบไหนเราไปดูกันค่ะ อันนี้คือดอกไม้ ของต้นไม้ชนิดนี้นะคะ อันนี้เป็นดอกของเขายังตุ้มๆอยู่เลยค่ะ ยังไม่บาน นี่ค่ะ อ๋อ ก็จะออกมา อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ต้นมันอ่อนไม่ใช่ดอก คือเป็นดอกที่มันร่วงหลังจากโดนพายุ ของเมื่อวาน เออ เมื่อวานพายุแรงมากที่นี่ฝนตก ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ก็ลำบากในการทำคลิปซะหน่อย แต่ก็ จะพยายามค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านไทยกันค่ะ ไปดูกันค่ะ เมืองที่มโนอยู่เป็นเมืองเล็กๆ ประชากรอยู่ไม่เยอะ แต่ที่นี่บ้านพักร้อนเยอะค่ะ อาหารก็จะขายดีหน่อย วันอาทิตย์ก็จะเงียบ มโนก็เลือกมาถ่ายในวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องโดนคนเยอะ อันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ขายอาหาร ตอนนี้มโนมาถึงร้านไทย ที่มโนฝากพี่เขา เอาผักสดมาให้นะคะ เราไปดูกันว่าพี่เขาขายของขายอาหารอะไรบ้าง อันนี้เป็น ร้านอาหารข้าวแกงหรือเป็นข้าวตักมื้อด่วน แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพี่เขาขายอะไรบ้าง อันนี้ก็ ในส่วนที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีของ พวกเครื่องปรุงพวกอาหารบางอย่างที่แบบเออถ้าเราขาดเหลืออะไรเราก็ มาซื้อที่นี่ได้นะคะ เป็นร้านเล็กๆนี่ค่ะ ก็มีข้าว อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เขาทำเตรียมไว้เพื่อที่ว่า จะเป็นอาหารกลางวันที่สำหรับตักขายอาหารจานด่วน ที่ประเทศฟินเนี่ยเวลาที่เขาพักทานอาหารเขามีเวลาน้อยเขาก็ จะมาถึงคือตักและทานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะที่นี่ เราเป็นเมืองเล็กๆเราก็เลยมี เอ่ออะไรที่แบบ ขายไม่ไม่ได้เยอะมากมีขายของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ สำหรับผู้คนที่อยาก เป็นช่วงช่วงระยะเวลาพักเที่ยงที่รีบร้อนนะคะอันนี้ก็จะมีโต๊ะให้ทานอาหารช่วงนี้มีโควิด ระบาดหนักที่ฟินแลนด์ก็ส่วนมากจะ ซื้อใส่กล่องแล้วก็ไปทานข้างนอกกันหรือถ้าสะดวกก็นั่งทานที่นี่ได้ ก็เป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่มาก กระทัดรัดค่ะกำลังดี ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะคะเพราะมโนต้องขออนุญาตถ่ายตอนที่ยังไม่มีคนเข้ามา ก็จะเป็นครัว อยู่ตรงนี้ นะคะ ก็จะ ที่เจ้าของร้านเขาก็จะทำอาหารเพื่อที่จะเตรียมที่จะขายเขาจะเปิดร้านในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ อันนี้ก็คือเน้นสดใหม่ ส่วนมากคนที่นี่เขาจะนิยมทานอาหารที่ไม่ค้างคืน เป็นอาหารที่สดใหม่แล้วก็สามารถทานได้เลยและเป็นอาหารจานด่วน และส่วนในตู้นี้ก็จะมีพวกผลไม้ไทยเผื่อว่ามีใครสนใจก็ สามารถซื้อไปทานไปรับ ไปชิมได้ว่าเออรสผลไม้ไทยมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเวลาเราสั่งอาหารไทยของสั่งผักไทยเวลาที่เขาเอามาให้เขาก็จะใส่ในตู้นี้ไว้เราก็มาแค่มารับของของเรา ภารกิจมโนวันนี้ก็เสร็จสิ้นจากร้านไทยแล้วนะคะ แล้วมโนก็จะไปทำงานต่อค่ะ ตอนนี้มโนก็มาถึงที่ทำงานแล้ว มโนต้องขอ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ได้เวลาทำงานแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ